สถานที่วัดป่าแห่งนี้เราต้องการเป็นสถานที่มหามงคลผู้ที่มาเพื่อปฏิบัติก็ต้องการที่จะได้มรรคได้ผลหากแม้ไม่ได้มรรคได้ผลก็ให้เดินตามศีลสมาธิปัญญาเนี่ย นี่ที่พวกเราไม่เข้าใจก็บอกว่าหลวงปู่หลวงตานี่เคร่งครัดรัดกุมดุด่าว่ากล่าวเราดุที่ไหนเราไม่เคยดุใครถ้าเราดุเราก็ดุกิเลสนั่นด่าเราก็ด่ากิเลสดุก็ดุกิเลสดูที่รุนแรงก็รุนแรงใส่กิเลสนั่นใช่ไหมล่ะถ้าเรารู้ตัวเองว่ามีกิเลสเปรตผีอยู่ในจิตในใจเป็นคนไม่ดีทั้งหญิงทั้งชายก็ปรับสภาพใหม่ที่มันก็ปรับสภาพได้ทำไมจะปรับสภาพไม่ได้ อันนี้แหละเราจึงไม่ลงครูบาอาจารย์ เนี่ยอุปนิสัยวาสนาบารมีนี่แหละเราเรานี่เราก็ไม่ลง อย่างนั้นมันก็แตกแยกสามัคคีกันแบบนี้โอ้ผมก็ทำเหมือนท่านไม่ได้หรอกก็เพราะว่าครูบาอาจารย์ผมพาทำมาดูที่ เอ้าแล้วครูบาอาจารย์ท่านเป็นพระพุทธเจ้าหรือนี่เราก็ซัดขึ้นนี่แล้วตอบเราได้ไหมล่ะ ครูบาอาจารย์พวกท่านก็นับถือพระพุทธเจ้าไม่ใช่หรือก็ปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยนี่แล้วทำไมพวกท่านจึงแย้งธรรมแย้งวินัยค้านธรรมค้านวินัย เห็นไหมล่ะที่เราไป พักอยู่กับครูบาอาจารย์นั่นเห็นไหมล่ะมันก็แตกแยกสามัคคีกันเอ้าครูบาอาจารย์ผมทำมาอย่างนี้ผมก็ทำอย่างนี้ดูที่แล้วทำวินัยเอาไว้ที่ไหนล่ะนี่แหละเราก็เลยแตกแยกสามัคคีกันไม่กลับมาดูใจของตัวเองไม่วกดูใจของตัวเองว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาอเวจีหรือเป็นอะไรเนี่ย มันบริสุทธิ์พุทธผ่องด้วยมรรคด้วยผลไหมมันบริสุทธิ์พุทธผ่องด้วยการนับถือพระพุทธศาสนาไหมมันมีความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไหมต้องวกเข้ามาที่น้อมเข้ามาใส่ใจของตัวเองที่อันนี้เรานี่พอหมดนะอันนี้เราไม่ไปดูด่าว่ากล่าวใครหรอกเรื่องของใครเรื่องของมันมันก็ใช่แต่เราต้องการเห็นพ่อเราเลิศประเสริฐคือธรรมคือวินัย ไม่อยากเห็นลูกเลวๆซ้ำซามที่เป็นพระเถรเณรจีอุบาสกอุบาสิกาฆ่าพ่อของตัวเองก็คือฆ่าธรรมฆ่าวินัย เล็กๆน้อยๆก็คือพ่อของตัวเองนะ เอ้าพ่อเล็กๆน้อยๆเอ้าพ่อเรานี่สมมติว่าสมมุตินะ เล็กๆน้อยๆเราเกิดเอามีดไปกรีดให้พ่อเราเลือด สาดสักหยดหนึ่งเล็กๆน้อยๆไหมล่ะไม่ถึงตายเป็นกรรมไหมล่ะ มันก็เป็นกรรมที่มันก็อยู่ในอนันตริยกรรมห้าเท่าเก่ามานั่นแหละ นั่นถ้าคิดที่จะละเมิดหลักธรรมหลักวินัย มันก็จะเข้าข่ายเดียวกัน นี่พ่อพูดเองนะถึงไม่มีในธรรมในวินัยแต่เราพูดด้วยความเคารพเทิดทูนในศาสดาของเราในพ่อเราในแม่เราคือพุทธเจ้า เรารอดตลอดรอดฝั่งมาในป่าในเขาป่าจ้างดงเสือดงงูดงผีดงระเบิดเราผ่านมาทั้งนั้นด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยศีลที่บริสุทธิ์ด้วยใจที่บริสุทธิ์นี่ด้วยความปรารถนาที่บริสุทธิ์ในมรรคในผล นั่นไม่เห็นว่าช้างตัวไหนมันมาทำร้ายเราไม่เห็นว่าเสือตัวไหนมันมาทำร้ายเราไม่เห็นว่างูตัวไหนจงอางตัวไหนงูเหลือมตัวไหนมันมาทำร้ายทำร้ายเราพวกภูตผีปีศาจที่ไหนก็เห็นแต่มันก็เจิดกระเจิงหนีหมด หลงไปในประเทศพม่าก็เดินผ่าระเบิดไปเราจะทราบได้ยังไงก็ไม่เห็นว่ามันระเบิดก็อะไรล่ะก็พ่อเรารักษานี่แม่เรารักษาก็คือธรรมคือวินัยนั่นไม่เข้าใจด้วยที่มันก็ต้องผ่านมาหมดไม่ใช่ว่าพากันโกโลโกสูอยู่อย่างสบายอยากจะพึ่งปฏิบัติยังไงก็พึ่งปฏิบัติตามใจของตัวเองนั่นแหละคือเปรตคือผีมันส่งผลนั่นน่ะ มันต้องอยู่ในโอวาทของผู้เป็นพ่อคือพุทธเจ้าที่มันถึงถูกนั่นอันนี้เราเป็นมาก่อนทั้งนั้นเนี่ยนี่คิดว่าปฏิบัติแล้วสบายใจเอ้า และปฏิบัติสบายใจนี่มันได้อะไรดีขึ้นมา ปฏิบัติเพื่อละ ตัวนี้ให้ความสบายที่สุดมันเกิดก็คือละได้แล้วที่เป็นนิโรธะคือความดับทุกข์เดี๋ยวนี้ปฏิบัติแล้วถ้ามันไม่เห็นทุกข์และมันจะเห็นอาจเห็นธรรมได้ยังไงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่น อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่น มาสัมมาทิฏฐิเต็มภูมิสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิขั้นต้นสัมมาทิฏฐิข้อแรกนั่น มันก็คือต้องเห็นทุกข์เสียก่อน เชื่อเลื่อมใส พระพุทธเจ้าตรัสรู้ตรงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่ได้ตรัสรู้ตรงที่มีความชุ่มเย็นนี่นะ นั่นมันต้องเห็นนะนี่พูดให้ฟังนี่เนี่ย นั่นพระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่นี่อริยสัจสี่ นี่ก็วันเพ็ญสิบห้าค่ำวิสาขะเพ็ญเดือนหกนั่นวันตรัสรู้วันประสูติตรัสรู้และเข้าสู่มหาปรินิพพานของพระองค์วันนี้แรมแปดค่ำเดือนหกหรือเดือนเจ็ดปีนี้